ฟังใจฟังให้ดีอัตมาจะเทศให้ฟังให้รวมจิตเข้าไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็ไม่คิดไปทางก,ก็รู้เห็นลมเข้าอยู่มีเวลาลมออกก็ไม่คิดไปทาง ต้องมีสติอยู่ปรค่อยประคับประคองค,ค,ความเป็นไปของจิตให้อยู่ในความสงบทั้งเวลาลมออกทั้งเวลาลมเข้าลมออกก็ให้รู้สึกว่าเรามีลมออกลมเข้าเราก็รู้สึกว่าลมเข้า ถ้าบางคนอาจจะต้องการหนักขึ้นก็น่านก็คึ้พิจารณาแยกขันธาตอันนี้จนเหลือแต่กระดูกจนเหลือแต่เท่าแต่ฐา,า,า,าน,นนั่นก็เรียกว่าใช้ปัญญาพิจารณาปัญญาพิจารณาการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของคัน,น์อันี้ตอนนี้ เราก็ภาวนาเป็นแล้วทุกคนใจก็สบายแล้วทีนี้ก็มาฟังธรรมะที่เป็นส่วนประกอบให้จิตของเราเพลิดเพลินในธรรมอตมาในเทศ เรื่องทุจริตสามคือประพฤติชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอันนี้กระเทศไปแล้วประพฤติชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพอคิดว่าคงจะเข้าใจกันดีความชั่วมันไม่อยู่ที่อืน่น มันอยู่ที่ใจของเราหรือว่ากิเลสนั่นแหละเป็นเหตุให้เราทำความชั่วกิเลสนั่นเองเป็นเหตุให้ทำความชั่วไม่ใช่ใครที่ไหนมาทำให้เราชั่วหรอกกิเลสคือโลภะโทสะโมหานั่นแหละที่อยู่ในใจของเรานั่นแหละ มันคอยทําให้เราชั่วมันให้เราทําบาปทํากรรมทําชั่วทําผิดไปนะโลกหมกไหมก็เพราะว่าใจของเรานี่ยที่มีกิเลสยูดด่นี่นกิเลมันพาไปมันนําไปนําไปสู่อว,วาย,ยภูมินําไปเป็นเปรตเป็นสุรกาย นำไปเวียนสัต์เดสารมีครั้งหนึ่งพระชื่อติดสะอยู่จำพรรษาแล้วเขาถวายผ้าเจะนนานาพรรษาในผ้าเจะนนานาพรรษาเนื้อไม่ละเอียดหรอกเนื้อหยาบไปฝากพี่สาวไว้ ว่าเอาไว้นี่ก่อนแล้วต่อจะหาเพื่อนมาตัดกีวรให้นี่ก็หลายเดือนพี่สาวก็เห็นว่าเอ็นีผ้าเนื้อหยาบมันไม่เข้าท่านะนี่เป็นช่างเนี่ยเขาก็รู้เนื้อเนื้อหยาบเนื้อไม่หยาบเขาก็เลยเอาไปฟันไปสับไปโคกไป ทุบจนเป็นนุ่นเป็นฝ้ายใหม่แล้วเขาจึงมากรอยทีหนึ่งเขามาทำเป็นเส้นได้อีกทีหนึ่งได้ละเอียดเลยกรอยมื่ก้าขันมันมันใหญ่พอทุบแล้วทำแล้วมันมันดีกว่าเดิมมันใหญ่กว่าเดิม ที่ท่านจะพาพระสงฆ์มาตัดตัดจีวรก็เลยไปถามพี่สาวจีวรที่ฝากไว้อยู่ไหนจะตัดผ้าแล้วอันนี้พี่สาวก็เอาผ้าที่ทําเสร็จนั่นแหละบอกมาให้ว่านี่ผ้าของท่านท่านก็บอกว่านี่ไม่ใช่ผ้าของใช้นเนื้อหยาบกว่านี้ไม่ใช่เนื้อละเอียดอย่างนี้ม่หยาบไม่ใช่เนื้อละเอียด พี่สาวก็บอกว่านี่แหละสันมาแก้ไขใหม่ฉันมาทำใหม่พูดไปพูดมาก็เลยเข้าใจกันเออเข้าใจแล้วก็นิมนตพระตัดเป็นจีวรเมื่อพระสงฆ์ตัดกีวรถอยท,ยท่านติดสาอยู่นะั้นพี่สาวก็ทําอาหารเลี้ยงเลี้ยงพระเลี้ยงสงฆ์ที่มาช่วยกันเย็บกีวร ทำอาหารเลี้ยงพอตกกลางคืนมาเอา่อาหารไม่ย่อยอาหารในท้องพระติดสาระไม่ย่อยเคยได้สัรนอาหารดีสัรนเรยอะไปเรื่ออะไรเท่านองนี้แหละต่ก็ได้เรียนมาสมัยเป็นเรียนอยู่พอเรียน สองกูเรียนนั่นนี่กูเรียนสามนี่ <c oughs> เรียนมาอยู่พอตกกลางคืนมาเออมันไม่ย่อยบไปก็เลยตายตายก็เป็นห่วงผ้าผ้าที่ตัดไว้เอาคงนี้ฉันจะใส่ ตัเดเรียบร้อยแล้วเอาไปผาด้รย่งนี้ฉันจะใส่โตคืนมาตายก่อนตายแล้วไปมีความเยื่อใยในใจกีวรก็ลเลยกลายไปเป็นเลนไปเกิดเป็นเลนอาศัยอยู่ในผ้าขีวรน,นั้นพระก็จะมาแบ่งกันวันนี้เมื่อท่านตายแล้วไม่มีพระอุปถากม่มีโยมอุปถากก็มีใครเป็นผู้อุปถาก ของนล้นก็ตกเป็นของสงฆ์ของสงฆ์ก็รวมใจกันพราเจ้าหยิบแบ่งแยกทีนี้เลนตัวนั้นก็ร้องรั่นเอาผ้ามาแย่งเอาผ้าสานผ้ามาแย่งอาาเอาผ้าสานพระอุเทเจ้าประทับอยู่ในพระคันธก,กุฎีได้ยินเสียงได้เลยบอกพระอนุนมา เรียกวราอานน์มาว่าอานนท์ไปบอกเขาอย่าเพิ่งแจก,กของในวันนี้หลังเกียวันไปแล้วค่อยแจกแต่ก็ไม่บอกเหตุผลว่าทำไมจึงทำอย่างนั้นพอท่านตายไปได้เจ็วันผ่านเจ็ดวันลินตัวนั้นก็ตายก็เกิดเป็นททเทพเทวีดาวดึงเพรา่าได้รักษาศีล อะไรไปเป็นเทวดายส้นสวรสันดาวดึงแต่ถ้าพระเจก,กก่อนคงไม่ได้ไปสวรรค์หรอกคงเงไปในโลกพระพุทธเจ้าเห็นประโยชน์อันนี้พระองค์จึงสั่งให้พระอานนท์บอกให้หยุดให้พระหยุดไม่ต้องเกีียก,กันตอนนี้ให้หลังกิดวันไปก่อนนี่แหละความเยื่อใหญ่ความห่วงความใหญ่ความติดความกล้อง มันให้เกิดในภูมิวันต่ำเป็นสเสรียสารก็ได้เป็นสันนรกก็ได้ถ้าพระแจกกีวานวันนั้นวันที่พุทธเจ้าห้ามไม่เชื่อฟังพระองค์นี้เลนตัวนี้ก็คือพระองค์นั้นแหละพระองค์ที่มีกีวานที่จัดกิวานนั่นแหละก็จะลงไปไหมในนรกเพราะโกรธเนี่ยความโกรธก็เป็นเหตุให้ไปสู่นรก ็จะได้ไปสู่นรกแน่นอนแต่นี่ด้วยพุ้ทานพระพุทธองค์ทรงพระพุทธเจ้าทรงเมตตากลัวสัตว์และเหล่านี้จะต้องไปไหม้ในโลกอยู่ในห้ามไว้นี่แหละสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลอยู่ที่กีดมันคล้องอยู่ตรงไหนมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นเกิดโทสะโมหะราคะตัณหาโอ้สารพัด มันเกิดได้ท่านั้นแหละภูมิมันต่ำเียภูมิสูงกว่ามือนกันมันก็เป็นไปได้ถ้าเราความดีเราก็มีโอกาสที่จะเราทําความดีเราก็มีโอกาสที่จะไปสู่ภูมิมันสูงเป็นเทพเทวดามีความสุขกว่าเป็นมนุษย์นี่อีกหลายเท่าแต่ว่าก็ไม่มีใครอยากตายแล้วเป็นเทวดาทันทีหรอกนั่งในนี้ก็ไม่มีใครอยากเป็นเทวดาหรอก เราได้เป็นเทวดาแล้วนี่จิตใจของเราสบายแล้วเราพ้นทุกข์แล้วเราพ้นจากทุกข์แล้วแต่ถ้าจะให้ใครมาตัดคอเราชึดให้เราเป็นเทวดานี่เขคงไม่มีใครอยากเป็นเทวดายังอยากอยู่ต่อไปอีกยังอยากมีสุขในมนุษย์ไปอีกไม่มีใครมาอยากให้เขาตัดคอแล้วได้เป็นเทวดาหรอก เป็นก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ว่าจะมาฆ่าแล้วได้ไปเป็นเทวดาเนี่ยมันไม่ใช่มคุ้มค่าเลยการเกิดการตายของเราก็ไม่เป็นทางที่ดีทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรก็เดือดร้อนเป็นทุกข์โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมไว้เป็นจำมากมายเพื่อป้องกัน สัตว์โลกนี่แหละให้ถึงความฉุกความเจริญไม่ไปพระนิพพานก็ให้ไ้ไปพมหมโลกไม่ไปพมหมโลกก็ให้ไปดาวดึงสวรรค์ท่านให้ทําความดีสิ่งไหนเป็นความดีให้ทําสิ่งนั้นสิ่งไหนไม่ดีอย่าทำอย่าทำเป็นเด็ดขาดให้ตั้งวินยัยท่ากับตัวเองสิ่งที่ดีข้าพเจ้าจะทำ สิ่งที่ไม่ดีทําให้ใจตกต่ําข้าพระเจ้าจะไม่ทําจะทําแต่สิ่งที่ดีทําสิ่งที่มีประโยชน์ทำท้งสิ่งที่มีคุณมีเป็นสิ่งที่ทําให้ถึงความสุขความเจริญข้าพระเจ้าจะทําสิ่งนั้นตั้งปณิธานในใจเ,เกิดมาชาตินี้ข้าพระเจ้าจะไม่ทําชั่วให้กับตัวเองจะทําความดีให้กับตัวเอง จะทําเราให้ไปสวรรค์ไปพรทมโลกไปนิพพานโอกาสที่เราจะได้เช่นนั้นมีอยู่ต่อหน้าอยู่แล้วโอกาสที่จะได้ไปสวรรค์ไปพรมมโลกไปนิพพานมันมีอยู่แล้วถ้าเราตั้งใจปฏิบัติตามคําสอนของพระพุทธเจ้าเราจะหนีไปไหนมันต้องได้แน่นอนล่ละเพราะแนวทางมันสมบูรณ์อยู่มรคนคำสอนของพพุทธเจ้ามันยังสมบูรณ์อยู่ เราปฏิบัติตามมันต้องได้สิไม่ถึงพระนิพพานก็ต้องไปถึงพมมโลกไม่ถึงพมมโลกก็จะไปถึงสวรรค์ให้ลองคิดดูอย่างนี้เราทําความดีแล้วเราต้องไปสู่ภูมิอันดีไปสู่ภูมิมชั่วจะมีประโยชน์หลายภูมิชัว่วไปตกนรกเสียเวลามเวลาเดือดร้อนวุ่นวายแต่คนถ้าโมโหขึ้นก็นรกก็ไม่กลัวนะที่นี่ ไม่กลัวหรอกนรกนี่ไม่กลัวหรอกมันจะไปกี่ขุมฉันก,ก็ไม่กลัวนี่เนี่ยก็เรียกว่าบาปแล้วเห็นผิดแล้วเห็นความเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ควรจะทำนีมันก็ไม่ถูกต้องทำแต่ในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งไหนดีให้ทำสิ่งนั้นคือทำสุจริตกายวาจาใจให้เกิดให้มีขึ้นในตน พยามทําสิ่งที่ดีนี่แหละไม่ว่าในขณะหลับหรือไม่ว่าในขณะที่เราตื่นอยู่หรือว่าขณะที่เรานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่แต่ยังไม่หลับนี่แม้แต่ใจที่จะคิดชั่วก็จะให้มีนี่แหละให้มีแต่สิ่งที่ดีอยู่ในใจให้มีแต่สิ่งที่ดีอยู่ในตัว พยายามทำสิ่งที่ดีไว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอยู่ที่ไหนก็ตามให้ทำดีไว้ให้มากทำความดีให้มากเพราะความดีมีผลเป็นความสุขนีเรียกยัเนเรีว่าบุญนั่นแหละคือความดีบุญเรียกว่าความดีบาปเรียกวความชั่วเราไม่ทำบาป ไม่ทำบาปทางกายไม่ทำบาปทางวาจาไม่ทำบาปทางใจคนท่านลงถึงว่าไม่ทำบาปทางใจแล้วคนผู้นั้นต้องสังเกต <c oughs> เห็นใจของเจ้าของอยู่ตลอดเวลาว่าคิดดีคิดชัว่วคิดหยาบคิดละเอียดมันต้องเห็นใจเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันถึงแก่ละความชั่วทางกายทางวาจาได้คือใจมันไม่เอาแล้วทางกายทางวาจามันก็เอาไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ใจนี่สําคัญที่สุดใจประเสริฐที่สุดดีที่สุดสภาพอะไรต่างๆก็ใจแหละเป็นทนถึงก่อนถ้าใจชั่วความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆมันก็ชั่วตามไปด้วยอย่างนี้มันเป็นความชั่วความเดือดร้อนเราไม่ต้องทำเราไม่ต้องคิดเราไม่ต้องนึกเราไม่ต้องปฏิบัติสิ่งไหนที่เป็นความเดือดร้อนแก่เรา ให้เราทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เราเป็นประโยชน์ในชาตินี้เป็นประโยชน์ในชาติหน้าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคนิพพานให้ทำอย่างนี้ให้มีจิตคิดอย่างนี้ตลอดเรามาปฏิบัติธรรมนี่ก็เหมือนกันเรามาเพื่ออะไรเรามาเพื่อชำระใจของเราให้บริสุทธิไ์ได้เป็นพระโสดาบันเป็นสรรมาตาเป็นนาคาเป็นอรหันต์อันนั้นเป็นชั้นภูมิที่อยู่ของจิต แต่ว่ารวยทั่วไปเราก็ทําอย่างนี้แหละกําหนดรู้ใจของเจ้าของสิ่งไหนไม่ไม่ดีให้ชำระออกไปสิ่งไหนดีก็เก็บไว้อความไม่ดีจะเอามาโชว์คนอื่นเอาความดีโชว์พยายามทําแต่สิ่งที่ดีงามให้กับตัวเองมันก็มีความสุขความเจริญเท่านั้นเอง ถ้าไม่ทําสิ่งที่สวงามเกิดมาชาตินี้ผิดหวังเกิดมาเสียชาติเกิดวันนี้เราจะต่อไปเราจะมาเกิดได้อย่างนี้อีกไหมไม่แน่นอนเพราะความเป็นความตายของคน,นมันไม่เป็นของไม่แน่นอนไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นอะไรต่อจะเป็นทันเดือสารเปล่ยนสื้อกายสันโ์รกหรือ,อยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้เรามีลมหายใจเข้าออกอยู่เรามีสติอยู่เรามีใจอยู่จเจริญอยู่ เป็นสุกอยู่เวลาตายไปจะเป็นทุกข์เป็นร้อนหรือจะไปสูบภุมมสุขก็มไม่แน่นอนไม่แน่นอนเราจะเป็นไปได้ยังไงนี่แหละถ้าเราทําชั่วอยู่เราก็ไม่รู้ว่าความดีเป็นยังไงถ้าเราทําความดีอยู่เราก็รู้ว่าความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้าใกล้ไม,ไม่ควรกระพืชไม่ควรกระทำนี่แหละ ขอให้พิจารณาลงมาที่ตัวของเราความเกิดแก่เก็บตายวันนี้อยู่กับทุกคนตายแล้วถ้าไปสู่ภูมิชั่วอเสได้ที่เราเกิดมาเนี่ยไม่ได้ทําความดีไว้หรือทําความดีที่ยังไม่ละเอียดอ่อนพอที่จะไปสวรรค์ได้ทำได้ก็น้อยอยู่ตามบ้านตามเรือนไม่รู้ว่าจะได้ไปสวรรค์หรือไปนรกอันนี้ไม่แน่นอนแต่ถ้าผูป้ปฏิบัติธรรมมั่นใจเลยได้ว่ามั่นใจได้เลยว่า ไม่ไปสู่ภูมิอันต่ำแน่นอนยกเว้นผู้ที่ตำาหนิพระอารหันต์เท่านั้นเองผู้ตำแหน่พระอารหันต์หรือพระอเรียเจ้านี่โอกาสจะไปสู่ภูมิอันต่ำนี่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าแก้ไขก็ได้ไปสวรรค์ไปโคมารลกไปนิพพานมารู้มากดได้ท่านนี้ให้มีก่อนจะปฏิบัติธรรมจึงให้มีการขมาโทษขอโทษข,ขออภัยขอ เอ่ยยกโทษอะไรให้ซึ่งกันและกันนี่แหละย,ยกโทษให้ซึ่งกันและกันเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะไม่ต้องไปสู่ภูมิอันตำ่ำฟังธรรมก็จะได้เข้าใจธรรมแล้วจะมีมากมีผลอยู่ในใจเราก็ไม่ไปสู่ภูมิอันต่ำเลยเราไปสู่ภูมิอันสูงไปสู่สวรรค์ไปสู่พรทมโลกไปสู่นิพพาน ด้วยการปฏิบัติของเราถ้าเราทําถูกต้องแล้วมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่ทาให้ถูกก็ไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างอื่นไปแต่เห็นถูกเห็นผิดก,ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ผู้รู้ผู้ผเห็นผู้เคยปฏิบัติมาก,ก่อนรู้มาก,ก่อนมีความประสบการณ์มาก,ก่อนอย่างนี้เราจรึงต้องมีครูบาอาจารย์ผู้ที่คอยแนะนำพัฒนสอนตักเตือนให้เราตั้งในความดีตลอดอย่างนี้แหละ การกระทําในสิ่งที่ไม่ดีนี่ต้องเลิกละให้ได้อย่ายึดถือไว้ในใจมันจะพาใจของเราไปสู่ภูมิวนต่ามันรู้กิเลสมันรู้มันรู้ว่าโอ้คนนี้โอกาสดีกว่าคนอื่นมันรู้มารมันก็รู้ว่าเราปฏิทินปฏิบัติอยู่นี่มันก็มาทําลายเราให้ประพฤติไม่ดีให้คิดไม่ดีให้พูดไม่ดีให้ทําไม่ดี กิเลสก็ดีมารก็ดีมันพยายามทําใจของผู้ที่มีโอกาสจะได้เป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันนี้ให้ตกต่ำลงไปเป็นสวนอบายภูมอย่างนี้มาทดสอบเอาง่ายใกล้นี่แหละจึงไม่ต้องคิดเลยว่าจะไม่ไปสู่ภูมิอันต่าถ้าทําชั่วต้องไปแน่นอนแต่ถ้าทําดีแล้วถ้าทําความดีแล้ว โอกาสจะไปสู่สวรรค์ไปสู่ภพโลกไปสู่นิพพานนี่มีมากมายกายกองเราต้องยึดเอาว่าเราเกิดมาชาตินี้เราจะทำดีให้ถึงที่สุดนึกไว้ในใจเยียไม่ต้องบอกใครแล้วถ้าบอกแล้วมันมามันรู้ให้เราตั้งใจว่าเราเกิดมาชาตินี้เราจะไม่ทำชั่วเลยสิ่งไหนที่เป็นความชั่วเราจะเลิกละให้หมด ไม่ให้เหลืออยู่ไม่ให้คงอยู่ไม่ให้มีอยู่ให้หมดไปจากใจเลยให้ใจนี้คิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องไปสู่ภูมิอันดีให้ถึงที่สุดภูมิอันดีก็คือตั้งแต่สวรรค์น,นี้ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปจนถึงสวรรค์ถึงคุมมโลถึงนิพพานนี่คือภูมิอันดีนิพพานก็เรียกว่าโลกุตตระภูมิภูมิเหนือโลก อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเราก็ปฏิบัติไปแต่ใจเราสงบเย็นสบายปล่อยวางได้หมดไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไหนมีแต่ความสุขใจไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้มันก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติดีปฏิวัติชอบนั่นแหละขอให้ตั้งใจปฏิบัติไม่ว่าจะยากง่ายปันไนก็ตามให้ตั้งใจปฏิบัติให้ดี ตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ตั้งใจปฏิบัติให้สมกับเราเสียสละเวลาอันมีค่ามาอยู่วัดอยู่วาตั้งเกดคืนแปดคืนเพื่อที่จะทำใจของเราที่ไม่สงบให้สงบทำใจของเราไม่ดีให้ดีทำใจของเราให้มีมากมีผลมีพระนิพพานในตัวนี่แหละคือเว้นกาย กายะสุจริตวาจีสุจริตมโนสุจริตเห็นกายทำกายสุจริตให้เกิดขึ้นทำวาจาสุจริตให้เกิดขึ้นทำใจให้บริสุทธิ์ธขึ้นกายวาจาใจเป็นสุจริตชื่อประพฤติดีทางกายทางวาจาทางใจอันนี้แหละที่จะนำเราไปสู่ความสุขความเจริญไปสู่มรรคผลนิพพานขอให้ตั้งใจปฏิบัติ นี่เราก็ปฏิบัติมาแล้วได้หกวันแล้วพวกนี้เราก็หมดการปฏิบัติเพราะฉะนั้นใกล้จะหมดเวลานี่มันคิดถึงโน่นคิดถึงนีน่คิดถึงว่านถึงปัญหาที่เราจะต้องไปต่อสู้เราจะทำยังไงเราจะรักษาจิตให้ดียังไงอันนี้แหละสำคัญก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกคอยรู้ใจของเจ้าของคอยรู้ใจของตนเอง เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ให้รู้ความรู้สึกว่ามีลมอ่อนออนอยู่ที่จมูกตลอดใจเราก็เป็นสมาธิอยู่ตลอดถ้าเราไม่ใส่ใจเลยปล่อยตามเรื่องตามราวไม่สนใจไม่ค่อยอ่อนกํลาลังลงอ่อนกำลังลงในที่สุดก็ประมาทและเสื่อมทามไปในที่สุดนี่แหละขอให้คิดอย่างนี้ขอให้ตั้งใจปฏิบัติให้กายเป็นสุดจริต วาจาเป็นสุจริตใจเป็นสุจริตก็จะได้รับความสุขความจเจริญตลอดไปไม่ว่าวันนี้หรือพวกนี้หรือตลอดเวลาในโลกนี่แหละอายุร้อยปีก็ให้มีความสุขอยู่ร้อยปีแต่ไม่ถึงพันปีสักคนหรอกหมื่นปีก็ยังไม่ถึงพันปีก็ไม่ถึงถึงเจ็ดสิบแปดสิปีเท่านี้แหละประมาณนี้ เก้าสิบปีก็ไปแล้วนี่เพราะนั้นให้ตั้งใจทำความดีเวลาที่เหลืออยู่นี่เป็นเวลาที่เราจะตักตวงเอาความดีให้มากที่สุดความดีในการรักษาศีลความดีในการให้ทานความดีในการรักษาศีลความดีในการภาวนาความดีในการละความชั่วทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ก็เห็นว่าสมควรกี่เวลาขอยุติธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้ให้ตั้งใจปฏิบัติต่อไป